สำหรับช่างถอดประกอบนะครับ อยากจะ ฝากไว้ให้เป็นจุดสังเกตในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็ ที่เราล้างชิ้นส่วนนะครับ ก็เลยได้จุดสังเกตหลายที่ นะครับว่าในการถอดประกอบเนี่ยมันจะมีการสังเกตอะไรแล้ว การออกแบบชิ้นส่วนมาเนี่ยนะครับ มันมีชิ้นส่วนไหน ออกแบบอะไรมานะครับ เหมือนจะได้ใช้งานกับไม่ได้ใช้งานแล้วมีประโยชน์อะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในเพลาตัวนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่ต้องประกอบลูกปืนนะครับจะถามว่าไอ้ร่องตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำไมนะครับสองร่องนี้นะครับ อ่าในกรณีก็ถ้าเผื่อต้องดูดออกนะครับ เวลาดูดก็ต้องดูดที่เพลาใน นะครับตรงตรงแกนในของลูกปืนนะครับ ก็จะใช้ตอกตรงนี้ออก อย่างคลิปก่อนเราก็เคยดูนะครับว่าสามรูนี้นะครับ ก็ใช้สำหรับตอกออกเหมือนกัน นะครับ ในรูในก็จะมีร่องพวกนี้นะครับอ่าก็ไว้ถ้าตอกตลับลูกปืนออกนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ดูดนะครับ อันนี้ก็จะทำไว้เพื่อวัตถุประสงค์ในการถอดลูกปืนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียหาย ก็เก็บไว้ดูนะครับว่ามันใช้งาน แล้วก็ที่ออกแบบมาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเฉยๆ อันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช่ นะครับ นี่ก็ประกอบลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกระบอกลูกสูบนะครับ เป็นลูกสูบสำหรับถอด spindle โอเคนะครับ เผื่อเป็นแนวทางครับ ครับ แกะออกมาดูแล้วนะครับ เป็น เจ็ดสองศูนย์แปด นะครับ เทียบ นะครับ ได้งานญี่ปุ่นมานะครับ อันนี้เป็นของเดิม S อ่า เป็นของเยอรมันนะครับ เอส เค เอฟ ซึ่งราคามันแพงแล้วเราสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็หาของที่ มีในไทยนะครับ เป็น เจ็ดสอง ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ราคาลูกละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับงานที่ ใช้ได้นะครับ ก็โอเค มาเช็คขนาดดูนะครับ อ่า แปดสิบ นะครับ แปดสิบ สี่สิบ นะครับ โอเค แล้วก็ได้ตัว ไอ้ลูกปืน taper มา เป็น สามสอง อะไรนะ สามสองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น taper นะครับ ขนาด แปดสิบ นะครับ โต แปดสิบ เหมือนกัน โต แปดสิบ ใน ห้าสิบ นะครับ ก็โอเคครับ อันนี้ได้มาสี่ลูกก็รวมๆ สองพัน กว่าบาท นะครับ เดี๋ยว ก็จะไปประกอบกันนะครับ ก็ ลูกปืน ตัวนี้เรียกว่าลูกปืน Angular Contact นะครับ ก็คือ รับแรงในแนว แนวมุมนะครับ เชิงมุม ส่วนใหญ่ก็ลูกปืนก็จะรับในแนวนี้เท่านั้นนะครับ แต่นี่ก็ จะรับในแนวแนวกดนะครับ ในในแกนของเพลาฉะนั้นเวลาใส่ลูกปืนตัวนี้ต้องใส่ให้ถูกทางนะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็จะประกอบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะกดนะครับ จะใช้เกลียวนะครับ กดให้มันแน่นนะครับ เพื่อให้มันรับแรง ทีนี้ถ้าเผื่อเราใส่ผิดข้างนะครับ ถ้าเผื่อเราใส่ ข้างนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ข้างที่รับแรงนะครับ มันจะทำให้มันรูดออก เพราะฉะนั้นเราลองกดดูนะครับ กดลงไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่คอน แต่ถ้าเผื่อกดอีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะคอนเนี่ยนะครับ มันจะคอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับ เราก็ดูว่า มันจะรับแรงเข้าหากันนะครับ มีสองลูกก็จะรับแรงเข้าหากันแบบนี้นะ ฉะนั้นเวลาใส่ก็ใส่จากข้างนี้ลงมาข้างนี้นะครับ ดูทิศทางที่กดนะครับ แบบนี้ อ่า ใส่ให้ถูกนะครับ เดี๋ยวจะรูดจระบีแล้วก็จะประกอบกันนะครับ